แต่สำหรับ ตัวผมนะครับที่เคยคุยกับคุณหนุ่มกรรชัยนั้นคุณหนุ่มกรรชัยไม่เคยสนใจนะครับหรือให้ราคาอะไรกับ นะเด็กแปดขวบหรืออะไรต่างๆนะครับตั้งแต่เกิดเรื่องมาก็ไม่เคยตอบโต้อะไร นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าอยากจะฟ้องก็ฟ้องครับไม่ต้องมาเที่ยวโฆษณาข่มขู่อะไรต่างๆทางโซเชียลนะฮะสมมุตินะ สมมุติว่าอยากจะฟ้องก็ฟ้องเลยนะครับก็ได้ไปพิสูจน์ในชั้นศาล ว่า นะเด็กแปดขวบพ่อแม่ ปฏิบัติต่อเด็ก เป็นไปโดยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ผิดกฎหมายคุ้มครองเด็กหรือไม่ก็เป็นเรื่องที่ดีนะ ผมว่าให้ฟ้องมานะครับ ไม่ต้องมาข่มขู่ว่าเดี๋ยวจะฟ้องคนนั้นคนนี้นะฮะ นะครับอย่างที่ผมเคยเปรียบเปรยนะครับว่าหมาเห่าไม่กัด นะครับนะหมาที่มันไม่เห่ามันกัดอย่าไปให้ราคากับ คนชอบเห่า อยากจะฟ้องร้องอยากจะอะไรใครก็ไปฟ้องเลยไม่มีใครเขากลัวคุณหรอก อย่าไปหลงผิดหลงเชื่อ นะครับหลายคนก็หลงผิดคิดว่าเป็นเทวดาจุติมาเกิด นะครับนะนะ เป็นเทวดาจุติมาเกิดนะครับซึ่งมันเป็นเรื่องที่พิสูจน์ไม่ได้ และเป็นเรื่องที่ไม่เป็นความจริงถึงแม้จะมีคนหลงเชื่อ นะครับหรืองมงาย นะครับก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละคนในการที่จะไปหลงเชื่อหรืองมงาย นะครับเพราะทุกวันนี้คนไทยก็มีการหลงเชื่ออะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเชื่อร่างทรงหมอดูฮวงจุ้ย นะเชื่อเด็กแปดขวบสักคนก็ไม่เป็นไร นะถ้าไปหลงเชื่อเด็กแปดขวบแล้วมีความสุข ก็กราบไหว้กันไปให้เด็กเอาน้ำราดหัวไปอะไรยังไงนั่งวิปัสสนากรรมฐานก็ว่ากันไป นะก็เป็นสิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญ นะครับเพราะรัฐธรรมนูญก็บอกว่าเราจะนับถือศาสนาอะไรก็ได้ นะไม่นับถือก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็เอาที่สบายใจเลยครับใครจะไปกราบเด็กไหว้เด็กให้เด็กเอ่อเอาน้ำราดหัวหรือไปหลงเชื่อนั่งสมาธิกับเด็กก็แล้วแต่ นะก็เป็นความพอใจนะครับแต่ที่สำคัญครับ นะเด็กมันควรจะได้เรียนหนังสือ นะครับควรจะได้เรียนหนังสือและควรจะได้รับการอบรมสั่งสอนในสิ่งที่ เด็กทั่วไปควรจะมีอันนี้คือความเห็นส่วนตัวนะส่วนพ่อแม่จะเลี้ยงดูให้ลูกกลายเป็น ผู้รับมอบอำนาจมาจากเทวดา รับมอบอำนาจมาจากพระพุทธเจ้าเผยแพร่ธรรมะ นั่งวิปัสสนากรรมฐานก็ก็เป็นสิทธิ์ของพ่อแม่นะแต่อย่าลืมนะครับ พอเด็กมันโตขึ้นไปเนี่ยมันจะกลายเป็น คนที่ดูแล้วเหมือนตัวประหลาดหรือเปล่า นะไปโรงเรียนก็เอ้าเฮ้ย เดี๋ยวเพื่อนก็ล้อเฮ้ยมึงเทวดามาเกิดหรือเปล่า นะมึงเป็นตัวแทนพระพุทธเจ้าหรือเปล่ามันจะกลายเป็นปมด้อยปมด้อยของเด็กหรือเปล่านะครับเพราะว่าเวลาไปเรียนหนังสือบอกเฮ้ย นะ ลูกพญานาคมาแล้วลูกเทวดามาแล้ว โดนเพื่อนล้อหรือเปล่า นะครับนะเออนะครับมันจะเป็นปัญหากับเด็กในอนาคตหรือไม่พี่น้องประชาชนคิดเหมือนผมไหมเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้พี่เดด้วย นะผมเองก็ปีนี้ก็ปีอายุที่หกสิบเอ็ด นะครับก็ฝากนะครับ พ่อแม่ของเด็กทุกคนผมไม่ฝากไปถึงพ่อแม่เด็กแปดขวบหรอก เพราะว่าเขาคงจะไม่ฟังอะไรนะครับ ดูจากการออกรายการอ่า Workpoint รายการอ่าเอาชัดๆคุณบุ๋มปนัดดาเป็นพิธีกรเนี่ยก็แสดงให้เห็นว่า นะแสดงให้เห็นว่าอะไรฮะ แม่ก็คอยกำกับการแสดงอยู่ตลอดเวลา นะนั่งคู่กับลูกเวลาลูกตอบคำถามไม่ทันหายใจไม่ทันนึกอะไรไม่ทันแม่ก็ต้องคอยกระซิบ และก็โต้เถียงโต้เถียงแทนลูก นะครับนะบางคนยังบอกเลยว่าเอ๊ะคุณแม่เถียงจนหายใจไม่ทันไม่รู้ว่าไปหายใจทางไหนหรือเปล่านะก็เป็นคำหยาบก็ขออนุญาตไม่พูดนะ คือเถียงเถียงเถียงหรือชี้แจงตลอดเวลาจะเรียกว่าเถียงก็ได้จะเรียกว่าชี้แจงก็ได้คือลูกตอบไม่ทัน ตอบไม่ทันแพรรี่แพรรี่ก็ใส่เป็นชุดเลยยิ่งกว่าปืนกลอีก นะถามเลยว่าสิ่งที่สอนเนี่ย นะขัดหรือแตกต่างจากคำสอนของพระพุทธเจ้า นะนะครับเอ่อใช่หรือไม่อะไรต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างแพรรี่เขาก็ เคยบวชเคยเรียนมาจบปริญญาเก้าประโยค ก็มีความรู้ในศาสนาอย่างเต็มที่เขาก็ถามทุกดอก แต่ปรากฏเด็กตอบไม่ทันก็แต่ตอบไม่ได้ครับ นะเด็กซึ่งเขาเรียกอะไรเทวาจุติ อ่าหรือเทวดามาเกิดอะไรทำนองนั้นนะครับ นะอ่านะ นะครับแม่ก็เลยต้องต้องอ่าเถียงแทน จนโดนแซวว่าโอ้โหนะ นะเถียงตลอดเวลา นะครับผมว่ายิ่งเอามาออกทีวีนะ มันจะทำให้เด็กเนี่ย อ่าถูกด่าทอแล้วก็พ่อแม่ก็ถูกด่าทอจากสังคมมากขึ้นไม่น่าจะเป็นผลดีนะ การกระทำอะไรที่สวนกับความรู้สึกของสังคมเนี่ยผมว่าพ่อแม่ก็ต้องกลับไปทบทวนดูว่า มันเหมาะสมไหมควรจะหยุดไหมเลิกไหมในเมื่อสังคมส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่เห็นด้วยกับพฤติกรรมของพ่อแม่และก็เด็ก ในการทำตัวเป็นเอ่อเรียกอะไร ผู้รู้ ทางด้านศาสนานะครับเนี่ยผมว่าพ่อแม่ต้องกลับไปทบทวนไหมเพราะว่า นะเราอ่านคอมเมนต์เราจะรู้เลยทั้งบ้านทั้งเมืองเนี่ยคนวิพากษ์วิจารณ์เราในเชิงลบหรือเปล่า ลองอ่านคอมเมนต์บ้างนะ นะเราจะทำอะไรที่มันลักษณะเป็นการแทงสวนเนี่ย นะจากสังคมเนี่ยผมว่ามันอยู่ยากนะผมเคยโดนทัวร์ลงมาหลายครั้ง ผมรู้นะการทัวร์ลงเนี่ยนะมันมันไม่ใช่เรื่องดีนะเราต้องหยุด นะต้องยอมหยุด นะถึงแม้เราอาจจะไม่เห็นด้วยกับความเห็นส่วนใหญ่ในสังคมแต่อย่าลืมนะมนุษย์เป็นสัตว์สังคมต้องอยู่ร่วมกับผู้อื่นนะ ต้องอยู่ร่วมกับผู้อื่นนะครับ เราไม่สามารถอยู่คนเดียวได้มีพ่อแม่แล้วก็มีลูก กรณีเด็กแปดขวบอย่าลืมนะครับคุณต้องอยู่ในสังคมนะครับ ตื่นขึ้นมาคุณต้องไปโรงเรียน โรงเรียนก็มีเพื่อนร่วมชั้นมีรุ่นพี่รุ่นน้องมีครูบาอาจารย์ เด็กจะอยู่ยังไงในเมื่อคนส่วนใหญ่เขามองว่านี่มันเป็นการเป็นเรื่องที่ นะเอ่อแปลกประหลาดเป็นตัวตลกอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องกลับไปคิดนะครับว่า เราจะเดินต่อไปไหมหรือเลิกแค่นี้ หยุดการ จัดคลอสฝึกอบรม วิปัสสนากรรมฐานดีไหมหรือยังไง ผมว่าเราต้องกลับไปคิดนะ เด็กจะอยู่ยังไงวันหน้าวันหน้าพ่อแม่ก็ต้องตายจากไปแล้วเด็กจะอยู่ยังไงกลายเป็น นะเออ เทวดาจุติไป และเป็นเรื่องตลกขบขันอาจจะเป็นปมด้อยของเด็กหรือเปล่าอนาคตนะนะครับวันนี้มันยังไม่เห็นผลนะแต่ว่าวันข้างหน้าพอเด็กโตขึ้นไปมันจะจะยังไงกลายเป็นตัวประหลาดหรือเปล่า เนี่ยบางคนบอก หาทางลงให้ คุณพ่อคุณแม่และเด็กแปดขวบดีไหมแม้กระทั่งเด็กเด็กอายุห้าขวบหกขวบเจ็ดขวบก็ยังออกมาเลยว่า รุ่นพี่ นะตั้งใจเรียนดีกว่าไหม นะจากรุ่นน้องนะตั้งใจเรียนดีกว่าไหม อย่าไปด่าพี่หนุ่มกรรชัยเลยเขาอายุรุ่นพ่อเราแล้ว เขาไม่ใช่เพื่อนเล่นของเราเห็นไหมเด็กรุ่นรุ่นเดียวกันอ่ะดูความคิดมันสุดขั้วเลยอ่ะ นะแล้วเด็กคนนี้จะอยู่ในสังคมอย่างไรอันนี้เป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนเข้าใจนะเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์พี่เดก็ นะเป็นคนที่ไม่ได้มีส่วนได้เสียอะไรต่างและ ใครที่มีความรู้ด้านกฎหมายก็อย่าไปยุยงไปส่งเสริม นะอย่าไปยุยงไปส่งเสริม นะครับ นะให้มีการฟ้องร้องสำนักข่าวฟ้องร้องหนุ่มกรรชัยอย่าไปยุยงไปส่งเสริมฟ้องไปคดีมันก็จะไม่มีมูล นะเพราะประเด็นนี้เป็นประเด็นสาธารณะคุณจะไปฟ้องสำนักข่าวคุณจะไปฟ้องหนุ่มกรรชัยรายการโหนกระแสคุณฟ้องไปมันก็ไม่มีมูล สิ่งที่หนุ่มกรรชัยก็พาดหัว นะเอ่อเรื่องเด็กอ้างตัวเป็นพระพุทธเจ้า นะครับ ถ้าถามผมผิดไม่ผิด เพราะว่าพฤติกรรมต่างๆของพ่อแม่และเด็กมันทำให้หนุ่มกรรชัยเข้าใจเป็นแบบนั้น นะครับในการที่จะตั้งชื่อเรื่องชื่อตอนของรายการโหนกระแส นะครับผมได้คุยกับหนุ่มกรรชัยแล้วผมบอกมันไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับ การตั้งชื่อเรื่องชื่อตอนให้มันน่าสนใจ นะครับมันเป็นชื่อเรื่องชื่อตอน นะครับเรื่องเด็กอ้างตัวเป็นพระพุทธเจ้าผมว่านะมันไม่จำเป็นต้องไปลบลบอะไรต่างๆนะครับนะ นะก็ฝากไปยังที่ปรึกษาทั้งหลายของเด็กของพ่อแม่ เราอย่าอย่าไปทำตัวใหญ่เกินไปถ้าไม่ลบกูฟ้อง ถ้าไม่ลบคลิปไม่ลบรายการกูฟ้องไม่ขอโทษกูฟ้องก็อยากจะถามว่าท่านที่ปรึกษาของพ่อแม่ของเด็กแปดขวบเนี่ยคุณเป็นใคร นะคุณใหญ่มาจากไหนจะสั่งกรรชัยให้ลบรายการโหนกระแส ผมคุยกับหนุ่มกรรชัยเลยอะเกือบทุกวันนะเรื่องนี้ผมบอกมันไม่มีปัญหาเรื่องการทำผิดกฎหมายแล้วมันเป็นการตั้งชื่อตอน ให้น่าสนใจ นะส่วนเนื้อหาเนี่ย นะว่าเด็กเนี่ยจะอ้างตัวเป็นพุทธเจ้าหรือไม่ ก็ไปฟังเนื้อหาของรายการ นะครับและในวันดังกล่าวเนี่ยแม่ของเด็กก็เท่าที่ผมทราบก็มีการโฟนอินเข้าไปก็สามารถจะชี้แจงได้ว่าลูกเป็นลูกตัวเองแปดขวบเนี่ยเป็นพระพุทธเจ้าหรือไม่ก็ชี้แจงไปสิครับ นะและพฤติกรรมต่างๆเนี่ยเทวาจุติ นะเทวาจุติมันเหมือนเหมือนกับว่าอะไรเทวดามาเกิดอืมมันจะแปลเป็นพระพุทธเจ้าได้ไหมเพราะว่าเทวดาที่มาเกิดเนี่ยเด็กแปดขวบเนี่ยตามที่ผมติดตามข่าวเนี่ยก็มีการกระทำในลักษณะว่า มาอบรมสั่งสอนพระพุทธศาสนา นะอาจจะทำให้คนทั่วไปรวมทั้งหนึ่งกรรชัยเข้าใจว่าเป็นพระพุทธเจ้ามาเกิดหรือเปล่า หรืออ้างตัวเป็นพระพุทธเจ้าหรือไม่ นะครับนะไม่มีปัญหาแล้วครับเพราะฉะนั้นไอ้ที่ขู่ฟ้องหนุ่มกรรชัยฟ้องสักทีครับ จะฟ้องกี่โมงหนุ่มกรรชัยก็พร้อม นะ นะอย่าลืมนะครับ ระวังนะครับจะไม่มีที่ยืนในสังคมการกระทำอะไรที่แทงสวนอ่ะอย่างที่ผมเรียนอ่ะผมเคยทัวร์ลงมาหลายเรื่องหลายราวก็ผ่านพ้นมาได้ เพราะว่าอันไหนมันไม่ใช่เราต้องหยุด อันไหนมันใช่เราก็เดินต่อไปให้สังคมให้การเวลาพิสูจน์ไปนะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็เรียนให้ อ่าพี่น้องประชาชนได้ทราบ อ่านะฮะ นะครับการข่มขู่จะฟ้องคนนั้นคนนี้เนี่ยถ้าทำ